สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพอพี่น้องบรรเทาสุขุสกลมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ขุนหาญนะคะ พี่น้องคะรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญเล่าลุดนะคะ ตัวเลขเล่าบ่เขานะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เขามาติดต่อกันหลายต่อหลายงวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ห้องก็สิรุดงวดที่ผ่านมางวดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะแอดก็ยังคงติดตามให้คือเก่านะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดค่ะ อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เขามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง อยากให้ทางรายการเนี่ยปรับปรุงในส่วนใดมองใดนะคะก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดอ่านเบิร์ดทุกคอมเมนต์นะคะเอาบัดนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงพี่ค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะมาถามข่าวแนวทางรัฐบาลไทยค่ะหลวงพี่
บ่เขายังสิเอาบ่
วายก็มีเขาไม่รู้แหละเนาะค่ะ บ่เอิ้นมัน
ว่าว่า
ฮะ
ว่าว่าว่าสิ พัก สักก่อนว่า
เอา หลวงพี่ว่าสิพักสิเอาเอาเอางวดนี้ก่อนนะคะหลวงพี่
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
อ่าชุดวินนะเอาชุดวินไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวชุดสรุปก็หน้าวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
อ่าชุดวินนะครับ วินมีสามสี่เจ็ดแปดเก้า
สามสี่เจ็ดแปดเก้าค่ะ
อ่าจับคู่
ค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
อ่าทีนี้เด่น สี่กับสาม
เด่น เด่นสี่กับสามนะคะ
ใช่แล้ว คัดตัวเด่นที่สุดให้คือสี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
อ่าทีนี้สามตัว
ค่ะ
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองค่ะ
ห้า สี่สอง
ห้าสี่สองค่ะ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่ค่ะ
สามสี่แปด
สามสี่แปดค่ะ
วงกลมไปที่สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
สามตัววงกลมไปที่ เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองค่ะ
ครับ อันนี้คือชุดวินให้ก่อนนะ
จ้าได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งวันที่ยี่สิบห้าเหรอคะหลวงพี่
วันที่ยี่สิบห้าสรุป สุดท้าย
อ๋อค่ะสรุปสุดท้าย
เพราะว่าใช่กำลังกำลังคำนวณได้แค่หกสูตรเอง
อ๋อค่ะหลวงพี่ได้ค่ะ
ยังคำนวณยังคำนวณยังไม่เสร็จ
จ้า
แต่มันมันไอเลขวินเนี่ยมันคำนวณเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
แต่ยังอีก สูตรที่เคยให้ยังไม่ได้ คำนวณเสร็จ
จ้า ก็ของหลวงพี่กับของก็บ่เขางวดวันหนึ่งหันได้หลานงวดเดียวว่าแม่นบ่คะหลวงพี่คะ
ฮะ
ของหลวงพี่ของก็บ่เขางวดวันหนึ่งหันงวดเดียวเองนะคะ
แม่น
เออกับบ่เขาของก็บ่เขางวดวันหนึ่งหันงวดเดียวหนึ่งนอกนั้นก็เขามาเบิดนะคะหลวงพี่
มันส่วนหลายนี่มันสิเข้าขันน้ำมนต์นะ ว่าสิเฮ็ดขันน้ำมนต์นำ
อ๋อค่ะหลวงพี่
จะจุดธูป ทำขันน้ำมนต์แล้วก็จะจับคู่ขันน้ำมนต์ให้
ค่ะ
แล้วก็เลขคำนวณอีกต่างหาก
ค่ะ
แต่ถ้ามันเยอะก็ให้มันคงไม่เยอะหรอก คำนวณถ้าสรุปแล้วมันจะเหลือน้อย
จ้ะ
แต่แต่แต่ถ้าขันน้ำมนต์เนี่ยมันจะเยอะมันจะ ถึงว่าไม่อยากจะจับคู่ให้แต่เราจะจับคู่ให้ให้ เอฟ ซี เขาไปดูเอาอ่าถ้าไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็ให้เขาจับคู่เอาเอง
อืม ค่ะ
ในขันน้ำมนต์
ค่ะ เอาเอาเอาชุดเน้นๆคือจังงวดที่มันเข้าบนล่างหั่นนะเนาะหลวงพี่เนาะที่หลวงพี่เน้นให้ตัวเดียวเลยตอนนั้นที่มันแปดงวดนั้นที่แปดดังๆนะเข้าบนล่างอะงวดนั้นของหลวงพี่นะ
เพราะว่า มันละมัน กำลังกำลังคำนวณดูอยู่ว่าจะ ได้ชุดไหนมา
จ้ะ
ว่าจะเอาแบบแข็งๆถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลยจริงๆนะ
แม่นค่ะ ค่ะหลวงพี่
จะไม่ให้เขาเยอะ ถ้าเยอะมันก็
ค่ะ
ไม่รู้ เอฟ ซี จะซื้อตัวไหนซื้อมันก็เปลืองตังค์เออซื้อตัวเดียวสองตัวเนี่ยผิดก็คือผิดไปเลยถูกก็คือถูกไปเลยอย่างเงี้ย
แม่น ค่ะหลวงพี่
ว่าจะกำลังคัดเน้นๆให้ไง
อืม
แต่สูตรเนี้ยมันสูตรเต็มไอ้ชุดวินเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยสูตรเต็มแต่ เลขสวยที่สุดในเนี่ยมันมีแต่สี่เก้า
ค่ะ
สี่เก้า
จ้ะ
มันสวยที่สุดแต่เลขมัน
แต่ว่า ค่ะ
เลขเลขมันมามา ชนแปด เยอะ
อืม จ้ะ
ของคำนวณสูตรอื่นนะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าจะหลบ หรือไม่หลบ ดูก่อนถ้าหลบได้ก็จะหลบถ้าหลบไม่ได้ก็ตามนั้นเพราะว่ากลัวเลขมันจะชนดูดูแล้วดูเหมือนว่ามันจะชนมาหลายเจ้าชนเยอะ
จ้ะ จ้ะ อืมจ้ะหลวงพี่
ว่าจะหลบหลบหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าลอกของเขา
อืมบ่บ่ได้ลอกดอกสูตรสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
แมนแต่มันมามันมามาเหมือนกันหมดเลยอะแต่ละอาจารย์แต่ละเนี่ย
บ่ได้มีเวล ค่ะ อื ม
ที่ที่หลวงพี่ดูดูมานะ
ค่ะ อืม
ว่าหลวงพี่เนี่ยบนเนี่ย ได้แปดหกแปดเก้า
ค่ะ
อืมแต่ว่าจะดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะชนอันไหนเยอะกว่ากันแล้วก็จะสรุป
ค่ะ
สุดท้าย
จ้ะ
น่าจะไม่ให้เหมือนเขาน่าจะล่างก็น่าจะ ถ้าล่างก็หกห้า ที่ได้ได้นะ
จ้ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ
แต่ดูก่อนรอดูก่อนไอ้ชุดนั้นนะเอาชุดนี้ให้ เอฟ ซี เขาดูไว้ก่อน
ได้ค่ะหลวงพี่
แต่อย่า <coughs> ถ้าชอบก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ถ้าไม่ชอบก็ดูดูไว้ก่อน
ค่ะ
อ่าว่า เอ่อเลขวินเนี่ยไม่เคยหลุดเลยนะ
ใช่ตอนนั้นก็เขาเลขวินเนาะค่ะหลวงพี่เนาะชุดวินนี่ก็สุดยอด
ใช่ที่ว่า สามสี่นะที่ออกมาก็เข้าเลขวิน
แม่น ค่ะหลวงพี่ จ้ะ
ถ้าคนจับได้คนจับเป็นนะ
ค่ะ นะมีส่ำนี้เนาะค่ะมื้อนี้หลวงพี่อะค่ะ
ลาว อ่าลาวก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยเนาะ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวมื้อเช้าก็หน่อยสิติดตามตอนเช้านะคะหลวงพี่
ตอนเช้าเพราะว่า
อ๋อเพราะเพราะว่าหลวงพี่มีกิจนิมนต์เนาะ
ใช่พรุ่งนี้ไปคนเก่นไปขึ้นบ้านใหม่
อืม จ้ะจ้ะได้ได้ค่ะหลวงพี่คะ
โอเคนะ
จ้าขอบคุณหลวงพี่หลายๆค่ะ
อ่าเจริญพ
กราบนมัสการนะคะหลวงพี่สวัสดีค่ะโอ้กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะเว้าผิดค่ะ
ร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะ หวดมื้อนี้หลวงพี่เราให้เอาตัวเลขชุดวินมาสกอนนะคะ ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าหลวงพี่เราสีสรุปตัวเลข ให้เหลือหน่อยชุดลงนะคะ ให้เหลือหน่อยชุดลงนะคะ ดีบ่ดีสิเหลือบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะเฮาก็มาเบิ่งเลขวินกันสกอนนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาถ้าเธออยากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะเลขวินของหลวงพี่นะคะมีสาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะคะสาม สี่ เจ็ด แปด เก้าหลวงพี่เราเน้นที่ตัวเลขสามกับสี่นะคะ เด่นสามกับสี่ค่ะพี่น้องคะบัดนี้จับคู่นะคะ ตัวเลขสามตัวค่ะสาม สี่ แปด เก้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด สี่นะคะ เลขสามตัวนี้หลวงพี่แล้ววงกลมอยู่ที่ตัวเลขเก้า สี่ สองนะคะ พี่น้องคะวันนี้เลขสองตัวนะคะกสิมีสาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้านะคะหลวงพี่เราเน้นอยู่ที่ตัวเลขสี่ เก้ากับเจ็ด เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เป็นตัวเลขชุดวินนะคะ เลขชุดวิน เดี๋ยวหลวงพี่เราสิมาสรุปให้อีกเทื่อนึงนะคะ ในช่วงมือวันที่ยี่สิบห้าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อยังไงก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนในช่วงแรกนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้โชคดีโชคหมานสุขุสุคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขและท่านดีๆแบบนี้นะคะจากหลวงพี่ขุนหาญค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ